ThaiFranchiseTV.com สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และ franchise
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ อย่างนี้นะครับ เราได้ลง ข้อมูลแบนเนอร์ใน ThaiFranchiseCenter.com เนี่ยนะครับ พอเช็คดูแล้วตอนนี้ลูกค้าเราเนี่ย 70% เลยครับ มาจากไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์คือตอนนี้คนไทยเนี่ยนะครับนักธุรกิจ ที่ทำ franchise หรือนักธุรกิจก็ตามเนี่ยเวลาเขาจะศึกษาดูข้อมูลเนี่ย เว็บไซต์เว็บแรกที่เขาเข้าไปดูคือ ThaiFranchiseCenter.com เพราะว่าผมถามมาหมดแล้ว แล้วก็พอเราได้ข้อมูลจากเขาเราก็ติดต่อกลับ เรามีความยินดีมากถ้าลูกค้าเข้ามาผ่านเว็บไซต์นี้นะครับ ThaiFranchiseCenter.com เพราะว่าเขาได้รู้จักการเปรียบเทียบหลักสูตรแบรนด์นี้เป็นยังไงแบรนด์โน้นเป็นยังไงมีการเปรียบเทียบเมื่อเขาศึกษาข้อมูลแล้วเขาตัดสินใจมาที่ Smart Brain หรือ Smart Brain feedback กลับไปเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่เขาตัดสินใจถูกต้องเพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้ มีประโยชน์มากๆแล้วครับถ้าท่านไม่ลงท่านจะเสียดายโอกาสในการทำธุรกิจครับเราโต 70% ลูกค้าปัจจุบันนี้มาจากเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter.com สวัสดีครับ